ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ ขอต้อนรับเข้าสู่การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานครบรอบ หนึ่ง ปี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนางสาวนฤมลคูหาแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหล่ม โรงเรียนบ้านหนองหล่ม ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองแวง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต สอง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เดิมชื่อว่า โรงเรียนประชาบาล ตำบลโนนหมากเค็ง ห้า วัดหนองหล่ม โดยอาศัยศาลาการเปรียญวัดหนองหล่ม เป็นสถานที่เรียนชั่วคราว และได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่ว่า โรงเรียนบ้านหนองหล่ม มาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันมีนางสาวนฤมลคูหาแก้ว เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหล่ม มีบุคลากรทั้งหมด แปด คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู หก คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน และธุรการ หนึ่ง คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด คน ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านหนองหล่ม มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อร่วมกันตรวจสอบ ทบทวน มาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน ปรับปรุง และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง บริบทของโรงเรียน และกำหนดค่าเป้าหมายที่โรงเรียนต้องการ เพื่อนำไปใช้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้ของผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ ผู้บริหารปฏิบัติงานสอน สัปดาห์ละ เจ็ด ชั่วโมง ในรายวิชาแนะแนว ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และลูกเสือสำรองชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โดยในการปฏิบัติงานด้านการสอน ผู้บริหารได้จัดทำกำหนดการสอน มีตารางสอนชัดเจน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาแนะแนว มีบันทึกผลหลังสอน เพื่อนำผลการสอนไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล รวมถึงใช้วิธีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่หลักสูตรกำหนด และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านหนองหล่มยังมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผลิตสื่อ และเข้าร่วมอบรม เพื่อนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน และแก้ปัญหานักเรียนในชั้นเรียน สนับสนุนในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์และเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาที่พร้อมใช้งานในชั้นเรียน รวมถึงมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที และ YouTube มีการนิเทศภายในอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารและข้าราชการครูร่วมกันประชุม พี แอล ซี เพื่อหาแนวทางส่งเสริม หรือแก้ไขปัญหาที่พบในระหว่างการนิเทศ หรือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน และมีการประกันคุณภาพที่เป็นระบบ การบังคับบัญชา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับที่ทางราชการกำหนด มีการมอบหมายงานหรือสั่งการโดยชอบด้วยกฎหมาย โดยยึดกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ และนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ด้านการบริหารงานสี่ฝ่ายของโรงเรียน สถานศึกษามีการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาสี่ฝ่าย มีการกระจายอำนาจการบริหารงานทั้งสี่ฝ่าย และมีการเสนอเพื่อขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานในเรื่องที่เกี่ยวข้อง ในด้านการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาได้สะท้อนถึงแนวทางการบริหารสถานศึกษาให้คณะกรรมการสถานศึกษาได้ทราบ เพื่อเป็นการทำแนวทางให้คณะกรรมการได้ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนในด้านต่างๆ ได้ตรงตามความต้องการของสถานศึกษา และในฐานะของเลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาได้จัดเตรียมประชุม บันทึกการประชุม รายงานผลการประชุม จัดเก็บรายงานการประชุมอย่างเป็นระบบ และสามารถสืบค้นได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพของผู้เรียน โดยเน้นการมีส่วนร่วมโดยการวางแผนประชุมร่วมกับผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน คณะครู เพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมระดมความคิดในการทำสวอต จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนบ้านหนองหล่มมีการนำนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ส่งเสริม สนับสนุน กำกับ และติดตาม ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนดใน สี่ ด้าน คือ ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีการดำเนินการสร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการประชุมวางแผนกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง การดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย นอกจากที่กล่าวมาแล้ว สถานศึกษายังมีการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาในรูปแบบต่างๆ เช่น การระดมทรัพยากรเพื่อเป็นทุนการศึกษา จัดหางบประมาณเพื่อจัดซื้อพัดลม คณะครูและนักเรียนร่วมกิจกรรมจิตอาสาของชุมชน เช่น นำนักเรียนไปช่วยบริการน้ำในงานที่ชุมชนจัดขึ้น คณะครูช่วยงานกฐินและงานต่างๆของชุมชน ทีมงานจิตอาสาของชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน เช่น การร่วมปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน เป็นต้น การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาได้เข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาด้วยตนเอง เพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครู เกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหาและการพัฒนาการเรียนการสอน ให้เกิดการพัฒนาคุณภาพของครูและคุณภาพของผู้เรียนต่อไป จากการบริหารงานของนางสาวนฤมล คูหาแก้ว ที่กล่าวมาข้างต้น ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองหล่มได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสามารถสรุปผลการดำเนินงานในรอบ หก เดือน ของการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ เพื่อพัฒนาการศึกษาเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่สอง โดยสังเขปได้ดังนี้ ด้านการบริหารงานวิชาการ ด้านการบริหารงานวิชาการ นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองหล่ม มีผลการทดสอบทักษะการอ่านและการอ่านรู้เรื่อง อาร์ ที สูงกว่าระดับประเทศ อยู่ในลำดับที่ สาม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง นักเรียนและครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง ในการประกวดวาดภาพความคิดสร้างสรรค์ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดโดยชมรมครูวิทยาศาสตร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง ครูได้รับรางวัลการประกวดคลิปวิดีโอการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ด้วยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูสอนสนุกเด็กมีความสุขในการเรียนรู้ ระดับดีเยี่ยม โรงเรียนได้รับการคัดเลือกสถานศึกษาที่มีผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับดี จัดทำโรงเห็ดนางฟ้าเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ให้กับนักเรียนและนำผลผลิตไปใช้ในการประกอบอาหารกลางวัน หากมีผลผลิตเหลือจากการประกอบอาหารกลางวัน ได้ดำเนินการไปจัดจำหน่าย เพื่อสร้างรายได้และนำเงินที่ได้มาหมุนเวียนในการทำเห็ดนางฟ้าเพื่ออาหารกลางวันในครั้งต่อไป ด้านการบริหารงานงบประมาณ ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านหนองหล่ม ได้ดำเนินการจัดหาการศึกษาให้แก่นักเรียน เจ็ดสิบห้า ทุน ทุนละ ห้าร้อย บาท เป็นเงิน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท โดยมอบให้กับนักเรียนในวันไหว้ครู และมีการระดมทุนจัดซื้อพัดลมเพื่อติดตั้งในห้องเรียนและห้องประกอบการทั้งหมด สิบสาม ตัว เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ด้านการบริหารงานบุคคล ครูได้รับรางวัลครูฝึกสอนนักเรียนระดับเหรียญทองแดงในการประกวดวาดภาพความคิดสร้างสรรค์ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดโดยชมรมครูวิทยาศาสตร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง ครูได้รับรางวัลการประกวดคลิปวิดีโอการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ด้วยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูสอนสนุกเด็กมีความสุขในการเรียนรู้ ระดับดีเยี่ยม ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านหนองหล่มได้ดำเนินกิจกรรมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรภายในโรงเรียน เช่น มอบกระเช้าของขวัญในโอกาสที่พบว่ามีข้าราชการครูหรือบุคคลในครอบครัวไม่สบาย เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล เพื่อเป็นการให้กำลังใจ หรือในโอกาสที่ครูย้ายไปดำรงตำแหน่งในสถานศึกษาแห่งใหม่ ทางโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเลี้ยงส่ง มอบของขวัญของที่ระลึก และเดินทางไปส่ง ส่วนกรณีที่ครูมาบรรจุใหม่ หรือได้รับบุคลากรใหม่ โรงเรียนมีการดำเนินการเปิดโอกาสให้กับบุคลากร ได้แนะนำตัวกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง ด้านการบริหารงานบริหารงานทั่วไป กิจกรรมด้านความปลอดภัยโรงเรียน มีการดำเนินการประสานงานกับสถานีตำรวจภูธรบ้านทับใหม่ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน เพื่อขอความอนุเคราะห์ในการช่วยเฝ้าระวังความปลอดภัยของสถานที่ราชการ มีการแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่เฝ้าระวังสถานที่ราชการผ่านกล้องวงจรปิด ด้านพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่มีดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนดำเนินการจัดทำแนวกั้นน้ำหน้าห้องอนุบาล เพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าอาคารอนุบาลและป้องกันสัตว์มีพิษ สอง มีการเปลี่ยนพัดลมแทนพัดลมและสวิตช์ไฟฟ้าที่ชำรุด เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับนักเรียน สาม ให้บริการสถานที่ภายในโรงเรียนแก่ชุมชน เพื่อฝึกซ้อมกีฬาและจัดกีฬาของหมู่บ้าน สี่ จัดทำห้องสหกรณ์ต่อเติมหลังคา เทพื้นด้านหลังโรงอาหาร เพื่อความถูกสุขลักษณะปลอดภัยขณะใช้โรงอาหาร และ ห้า ปรับปรุง ซ่อมแซม หลังคา ฝ้า เพดาน อาคารอนุบาล กิจกรรมด้านสัมพันธ์ชุมชน โรงเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมแข่งขันกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวง หนองแวงเกม ครั้งที่ ยี่สิบสาม กิจกรรมวันสงกรานต์ กิจกรรมวันปลูกต้นไม้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมถวายเทียนวันเข้าพรรษา กิจกรรมมอบปริญญาชีวิตโรงเรียนผู้สูงอายุ ร่วมโครงการป้องกันและระงับอัคคีภัยขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวง ร่วมงานกฐินสามัคคีวัดป่าหนองหล่มวนารามและวัดบ้านหนองหล่ม การดำเนินงานสุขาดีมีความสุขตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการตามศักยภาพโรงเรียน โดยเน้นที่ความสะอาดของห้องน้ำ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการและผู้บริหารสถานศึกษาที่ร่วมรับฟังการนำเสนอผลการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านหนองหล่ม ขอบคุณค่ะ